นี่ครับยางพาราแผ่นดิบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวแม่เป็นเบอร์บล็อกนะครับ ผมจะมีหลายเบอร์นะครับยาง3 4 5แล้วก็บล็อกนะครับ แล้วแต่เรียงตามความสวยความงามนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์นะครับผม วันนี้ก็มีงานนะครับ งานยางพารานะครับ ผมเป็นยางพาราแผ่นดิบนะครับ ก็กำลังมาขึ้นนะครับ ผมกำลังมาถึงที่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผม นี่ครับยางพาราแผ่นดิบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม แยกแม่แยกลูกขึ้นนะครับเนี่ย ตัวแม่ โอ้นี่ตัวลูกขึ้นคนเดียวนะครับ อันนี้คือตัวลูกนะครับ ได้2แถวนะครับ ตับหนึ่งก็อยู่ประมาณ20กิโลนะครับต่อหนึ่งตับ ตับหนึ่งก็อยู่ตับละ20กิโลนะครับ หนักนะครับเนี่ย ยิ่งถ้าเลี้ยงสูงนี่ครับ ครับ สีสวยอยู่นะครับยาง บล็อก ตัวแม่ใส่บล็อกอันนี้ชั้นหาเนาะ อันนี้ชั้นหา อันนี้คือชั้น5นะครับ ส่วนตัวแม่เป็นเบอร์บล็อกนะครับ ผมจะมีหลายเบอร์นะครับยาง3 4 5แล้วก็บล็อกนะครับ แล้วแต่เรียงตามความสวยความงามนะครับ อันนี้ก็คือชั้น5นะครับ ตัวแม่ได้น้ำหนัก23 ตัน 900นะครับ ขาดอีก1 ตันถ้วนนะครับ ก็เพิ่มอีก1 ตันพอดีนะครับ ตัวลูกก็ได้แค่2แถวอยู่นะครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมืดค่ำพอดีนะครับตอนนี้ก็เวลา 1:10 น.นะครับ ก็คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลุมผ้าอาบน้ำนะครับผมพร้อมออกเดินทางนะครับ ปลายทางของเราก็คืออำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ระยะทางก็อยู่ประมาณ300กิโลหน่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาวิ่งอยู่ประมาณ6ชั่วโมงนะครับผม ที่เก่าที่เดิมนะครับที่เราเคยไปประจำนะครับ ผมว่าก็น่าจะไปถึงปลายทางอยู่ประมาณ ตี 1:30นะครับไม่เกิน ตี 1:30นะครับผม ออกเดินทางแล้วนะครับผม300กิโล น่าจะถึงประมาณไม่เกิน 2:00นะครับ ตี 1:30 ตี 2ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับผมไม่ได้ผ่านในตัวเมืองนะครับรอบนี้ ก็ออกที่เลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4:40 น.นะครับถึงขอนแก่นแล้วนะครับผม ก็จอดเคาะยางเมื่อกี้นะครับ ดูท้ายนะครับว่า ของยางหล่นหรือเปล่านะครับผมนะครับ อยู่ที่เลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับผม อันนี้ก็ที่จอดนอนเยอะนะครับ เนี่ย จอดดูท้ายนะครับว่ายางหล่นหรือเปล่า อันนี้ก็นะครับมีสายสเตย์ก็อุ่นใจนะครับผม ถึงหล่นได้ก็ไม่ออกจากตัวรถนะครับเพราะว่ามีสายสเตย์รัดนะครับ ตัวลูกก็เช่นเดียวกันนะครับผม ยังปลอดภัยนะครับ ก็ เคาะยางเช็ค สินค้านะครับว่าหล่นหรือเปล่านะครับ ก็ เช็คเรียบร้อยนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับผม ก็พร้อมออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะครับผม ก็น่าจะเหลือระยะทางอยู่ประมาณ140 โลประมาณนี้นะครับ ถึงหนองหานอุดรนะครับผม ออกเดินทางต่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันจะดึกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ ระยะทางก็เหลืออยู่ประมาณ140 กว่าโลนะครับ จะถึงโรงงานนะครับผม นี่ก็อยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะครับ ก็ตีไว้น่าจะไม่เกินตี 2นะครับ ถึงจุดหมายปลายทางนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของจังหวัดอุดรแล้วนะครับผม ก็เพิ่งผ่านอำเภอโนนสะอาดมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือ อำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เราจะไม่วิ่งไปหนองหานเลยนะครับ เราจะวิ่งตรงไปนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ก็คือทะลุอำเภอหนองหานได้เลยนะครับ แต่ว่าโรงงานมันก็จะย้อนมาทางอุดรนะครับ เราก็จะวิ่งตรงเข้า ไปหาเส้นอุดรนะครับผม แต่ว่าจะไม่ถึงตัวอุดรนะครับ ก็จะไปทางลัดนะครับผม อันนี้ก็คือกุมภวาปีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม เรากะไว้อยู่ประมาณไม่เกินตี 2นะครับ เที่ยงคืนครึ่งครับ ก็น่าจะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็น่าจะถึงประมาณตี 1:30พอดีนะครับ รถก็จะเริ่มน้อยแล้วนะครับผม เพราะว่า เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ โอ้ทันไฟเขียวหรือเปล่า นี่ครับ ถ้าเลี้ยวขวาตรงแยกนี้ก็ไปทะลุอำเภอหนองหานได้เลยนะครับ แต่ว่าโรงงานมันจะย้อนออกมาหาจังหวัดอุดรนะครับ ก็จะไม่ได้วิ่งเข้าตัวอุดรนะครับผม ก็จะยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นเข้าทางลัด ก่อนที่จะถึงตัวเมืองอุดรประมาณ10 กิโลนะครับ ก็ใกล้กว่ากันเยอะนะครับ ประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันอีกนะครับผม ถึงแล้วนะครับผม โรงงานอยู่หนองหานอุดรธานีนะครับ เราก็ต้องเอาบัตรประชาชนนะครับ ไปแจ้งคิวก่อนนะครับผม ก็รู้นะครับผมว่าจะได้คิวไหนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับผมก็ถึงก่อนกำหนดอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวต้องรอรุ้นว่าได้คันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็นะครับได้คิวที่4นะครับผม มีรถมาก่อนเรา3คันแล้วนะครับ ก็ได้คิวที่4นะครับ คิวที่4ก็น่าจะได้ลงช่วงบ่ายนะครับ ของพรุ่งนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือได้คิวที่4นะครับผมมาถึงคันที่4นะครับ ก็ขอตัวพักผ่อนนะครับผมขอตัวนอนก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ก็เกือบจะตี 2แล้วนะครับ สวัสดียามเช้านะครับผม สวัสดียามเช้านะครับผม ตอนนี้ก็ 7:30แล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวเอารถไปขึ้นชั่งรถหนักนะครับ เสียกล้องก็เพิ่งตื่นนะครับ ผมได้คิวที่4นะครับเมื่อคืน อันนี้เราก็เอารถขึ้นไปชั่งนะครับผม ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ7-8คิวได้นะครับ แต่เราได้คิวที่4นะครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็เข้ามาลงแล้วนะครับ ตัวลูกก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เหลือตัวแม่ครับนี่ อันนี้คือตัวแม่เรากำลังลงอยู่นะครับนี่ แต่ว่าถ่ายมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าผู้จัดการเขาห้ามถ่ายนะครับ เนี่ยมีแต่ยางแผ่นนะครับผม มันก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกมาจากโรงงานแล้วนะครับผม ก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดูนะครับผมเพราะว่าทางโรงงานมีกฎระเบียบนะครับ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับผมตอนที่ ลงของลงยางนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ